สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายก๋งจะพามาดูดอกไม้นะคะ เป็นของเพื่อนบ้านค่ะ สวยมาก แต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ยายก๋งไม่รู้จักชื่อค่ะ ส่วนดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ดอลเลีย ดอลเลีย โอ้ย ชื่อเรียกยากมากค่ะ ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนดอกอันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ถ่ายให้ดูเพื่อความสวยงามค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยก็เรียนจบ ป.6 นะคะ แต่พอมาอยู่เมืองนอก ครูยังไม่ให้จบก็จบเองเลยค่ะ